สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ คือวันอังคารสี่ทุ่ม เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณฐิประดา และดิฉัน แนส ที่กำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นให้ติดตามแล้วค่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกแล้วกันนะคะเรื่องของการเดินทางเยือนยุโรปครั้งแรกในรอบ ห้า ปีของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงค่ะซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ทางด้านของยุโรปเองสหรัฐเองก็ดีนะคะกำลังระบุว่าจีนนั้นมีการผลิตสินค้าทำให้เกิดภาวะล้นตลาดเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่มีการหารือในการเดินทางเยือนในครั้งนี้ด้วยค่ะประธานาธิบดีสี จิ้นผิงของจีนเดินทางเยือนยุโรปครั้งแรกในรอบ ห้า ปี โดยเยือนฝรั่งเศส ฮังการี และเซอร์เบีย หลังจากที่จีนพยายามหลีกเลี่ยงสงครามการค้ากับสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ ท่ามกลางทัศนคติเชิงลบที่มีต่อจีนมากยิ่งขึ้นจากฟากฝั่งของยุโรป หลังมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการสอดแนมหลายครั้ง และก็มีการสนับสนุนรัสเซียในการทำสงครามกับยูเครนด้วย โดยทางด้านของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงผู้นำจีนระบุบอกว่าพร้อมที่จะทำงานร่วมกับสหภาพยุโรปค่ะในการสนับสนุนการประชุมสันติภาพเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์หวังให้การประชุมดังกล่าวเกิดขึ้นโดยเร็วเพื่อกำหนดโรดแมปในการใช้แนวทางสองรัฐในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในขณะที่สำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะว่าประธานาธิบดีจีนนั้นมีถ้อยแถลงในระหว่างการประชุมไตรภาคีจีนฝรั่งเศสและสหภาพยุโรปร่วมกับคุณเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสและคุณอัวซูราฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปณทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะ โดยทางด้านของฟากฝั่งคุณมาครงและคุณฟอนเดอร์เลเยนนะคะได้เรียกร้องให้ผู้นำจีนรับประกันว่าการค้ากับยุโรปนั้นจะมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น อี ยู ไม่สามารถรองรับการผลิตสินค้าที่มากเกินความต้องการของจีนที่กำลังท่วมตลาดณปัจจุบันนี้และจะไม่ลังเลใจเลยที่จะปกป้องตลาดท่ามกลางความเสียหายที่เกิดขึ้นและก็ระบุว่าเงินอุดหนุนจากทางการจีนก็เป็นประเด็นที่จับตาเช่นเดียวกันค่ะโดยทางด้านของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงก็ระบุนะคะบอกว่าจะปรับสมดุลการค้าแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติม ปัจจุบันนี้ทางด้านของสหภาพยุโรปนั้นกำลังสอบสวนอุตสาหกรรมของจีนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่งออกรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ทางการจีนเองก็กำลังสอบสวนการนำเข้าบารันดีที่ผลิตในฝรั่งเศสเช่นกันค่ะ
ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตานะคะสำหรับผู้นำจีนในช่วงเวลานี้ค่ะ เพราะว่าจีนเองพยายามที่จะเรียกฟื้นความเชื่อมั่นคืนมา แล้วก็พยายามที่จะให้เกิดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศมากขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของสหรัฐที่น่าสนใจเช่นกันคือเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ที่มีข้อมูลล่าสุดออกมาบอกค่ะ ว่าตอนนี้เงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยนั้นเป็นปัจจัยท้าทายเลยนะคะ ที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นเกิดปัญหาค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของคนที่มีรายได้ต่ำนะคะทำให้เกิดภาระหนี้สูงมากขึ้นค่ะ โดยทางนางเจนเฟรเซอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของธนาคารซิตี้กรุ๊ปค่ะ ได้ออกมาแสดงความเห็นกับทางสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นะคะบอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ เนื่องจากเงินเฟ้อจากราคาสินค้าและการบริการทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากนั้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากขึ้นนะคะ โดยมองว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคชาวอเมริกันนั้นอยู่ในลักษณะของ K-shape ค่ะ ผู้บริโภคกลุ่มที่ร่ำรวยนะคะยังคงใช้จ่าย แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ กลุ่มของผู้บริโภคที่มีรายได้ต่ำนั้นก็มีความระมัดระวังมากขึ้นในการใช้จ่าย หลังจากที่รับรู้ถึงแรงกดดันของค่าครองชีพที่อยู่ในระดับสูงและเพิ่มขึ้น ขณะกลุ่มที่มีรายได้ต่ำเองก็รับรู้ถึงระดับของหนี้สินนะคะที่เพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อน โดยทางนางเฟรเซอร์ค่ะยังได้กล่าวถึงนักลงทุนในตลาดหุ้นนะคะที่ตั้งคำถามอย่างเดียวกันในปีนี้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อใด หลังจากที่ปรับขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วถึง สิบเอ็ด ครั้ง ส่วนตัวเลขการจ้างงานมีความแข็งแกร่ง และเงินเฟ้อจากสินค้าในบางรายการที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนั้น ได้ทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐมีความซับซ้อนค่ะ กดดันให้ชาวอเมริกันนะคะจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น และเป็นเวลานานขึ้นสำหรับหนี้บัตรเครดิต เงินกู้ซื้อรถยนต์ และเงินกู้จำนองค่ะ โดยทางนางเฟรเซอร์ยังกล่าวอีกนะคะว่าเราก็ต่างคาดหวังที่จะเห็นภาวะเศรษฐกิจที่จะเอื้ออำนวยต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ ไม่ใช่ถูกเลื่อนออกไป ขณะที่มองว่าเป็นเรื่องยากที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นจะชะลอตัวลงแบบ soft landing ซึ่งเป็นภาวะที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น จนทำให้เงินเฟ้อชะลอตัวลง โดยไม่ส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นเผชิญกับภาวะถดถอยค่ะ
เป็นประเด็นที่จับตานะคะ เพราะว่าเรื่องของเงินเฟ้อนั้นเกิดขึ้นทั่วโลก แล้วก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ความมั่งคั่งนั้นหดหายไปนะคะ และทางด้านของผู้ที่มีรายได้ปานกลางถึงต่ำนั้น อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ภาระหนี้เพิ่มสูงขึ้นด้วย ที่พูดถึงนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่บุคคลธรรมดาหรือว่าประชาชนทั่วไปเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ยังมีผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ ต่อทิศทางของการดำเนินงานของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าซะเป็นส่วนใหญ่ หรือแม้กระทั่งเรื่องของค่าเงินที่อาจจะอ่อนแอกว่าประเทศอื่นๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยกรณีที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น มีการระบุว่าอาจจะเป็นปัญหากับประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศลาวค่ะ คุณชุนอิจิซูซูกิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังญี่ปุ่นได้ระบุในการประชุมประจำปีของธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี ค่ะ ที่จัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ประเทศจอร์เจียนะคะ ระบุว่าประเทศรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำบางแห่งยังคงมีความเปราะบางด้านหนี้สินอย่างรุนแรง ซึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าหนี้สาธารณะของกลุ่มประเทศเกิดใหม่และประเทศรายได้ปานกลางในเอเชียจะเติบโตแตะระดับ แปดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง สามจุดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา สูงกว่าสัดส่วน สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มประเทศในยุโรปและก็ลาตินอเมริกาที่ หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ ดี บี ระบุว่าอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อผลผลิตมวลรวมภายในประเทศหรือว่า Debt to จี ดี พี Ratio ของกลุ่มประเทศรายได้ต่ำในเอเชียมีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ และเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกนั้นขาดดุลการคลัง และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไอ เอ็ม เอฟ ได้มีการประเมินว่า เก้า จาก หกสิบเก้า ประเทศรายได้ต่ำกำลังเผชิญปัญหาหนี้ต่างประเทศ ในขณะที่อีก ยี่สิบห้า ประเทศเสี่ยงสูงที่จะเผชิญปัญหาหนี้ต่างประเทศค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลาวนะคะ อยู่ในกลุ่มที่เผชิญปัญหาหนี้ มาลดีฟ ปาปัวนิวกินี คิริบาส หมู่เกาะมาแชล ก็ถูกจัดอยู่ในประเทศกลุ่มเสี่ยงที่เผชิญปัญหาหนี้ต่างประเทศด้วย ธนาคารโลกระบุว่าหนี้สาธารณะของลาวนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปีที่ผ่านมา ครึ่งหนึ่งเป็นหนี้จากต่างประเทศที่มาจากจีน แม้มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่าจีนได้ผ่อนปรนหนี้สินแล้วค่ะ
นอกจากวิกฤตนี้นะคะที่ต้องจับตากันในกลุ่มของประเทศเอเชียแปซิฟิกแล้วนะคะเรื่องของค่าเงินที่ผันผวนในช่วงนี้เองก็กระทบต่อเศรษฐกิจเช่นกันค่ะไปดูที่เกาหลีใต้นะคะล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่าทุนสำรองต่างประเทศของเกาหลีใต้นั้นทรุดลงอย่างหนักค่ะจากการที่ดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าอย่างหนักค่ะธนาคารกลางเกาหลีใต้หรือว่า บี โอ เค นะคะเปิดเผยค่ะบอกว่าทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเกาหลีใต้นั้นลดลงในเดือนเมษายนเนื่องจากมูลค่าการแปลงสินทรัพย์ที่ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐลดลงรวมถึงความพยายามในการรักษาเสถียรภาพของตลาดปริวรรตเงินตราโดยทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเกาหลีใต้นั้นอยู่ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งสามสองหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐณสิ้นเดือนเมษายนค่ะซึ่งลดลงไปนะคะ ห้าจุดเก้าเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบเป็นรายเดือนหลังจากที่เพิ่มขึ้นมา สามจุดห้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเดือนมีนาคมค่ะ โดยเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะที่แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้มูลค่าของการแปลงสินทรัพย์ที่ไม่ใช่ดอลลาร์ลดลง โดยดัชนีดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก หก สกุลในตะกร้าเงินเพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนค่ะ และนอกจากนี้นะคะความพยายามในการรักษาเสถียรภาพของตลาดแลกเปลี่ยนวอนดอลลาร์ที่ผันผวนนั้นยังส่งผลให้ทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศลดลงไปด้วยค่ะ ซึ่งทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของเกาหลีใต้นะคะจะประกอบไปด้วยหลักทรัพย์มูลค่า สามจุดเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เงินฝาก หนึ่งจุดแปดแปดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ สิทธิพิเศษในการถอนเงิน หนึ่งจุดสี่หกสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ทองคำแท่งมูลค่า สี่จุดเจ็ดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และเงินสมทบกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ สี่จุดสามเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยทางสำนักข่าวซินหัวนะคะรายงานบอกว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศมากที่สุดเป็นอันดับเก้าของโลกค่ะ ณ สิ้นเดือนมีนาคม ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลงนะคะจากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่านะคะ กลายเป็นประเด็นปัญหาที่มีผลต่อทุนสำรองระหว่างประเทศ แล้วก็ค่าเงินสกุลต่างๆในเอเชียละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจกันใน World Roundup นะคะ แล้วพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาหาหุ้นธีมเด่นที่ประจำเดือนพฤษภาคมกันค่ะ
Electrek เว็บไซต์ข่าวด้านเทคโนโลยีรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่า เทสลา บริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของสหรัฐ ได้ทำการปลดพนักงานในแผนกซอฟต์แวร์ บริการและวิศวกรรม โดยเทสลาได้ส่งอีเมลแจ้งพนักงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการปลดพนักงานครั้งใหญ่ ด้านนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเทสลามีแผนที่จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาซอฟต์แวร์ขับขี่อัตโนมัติ รถแท็กซี่ไร้คนขับหรือ robotaxi และหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ออปติมัส ดังนั้นนายมัสอาจลดค่าใช้จ่ายของบางทีมลงเพื่อเก็บเงินไว้สำหรับพัฒนาโปรเจกต์เหล่านี้ บริษัท Zeekr Intelligent Technology Holding แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าระดับ High-End ในเครือของบริษัทเจ้อเจียงจีลี่โฮลดิ้งกรุ๊ปกำลังเตรียมระดมทุนมากถึง สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ในการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปครั้งแรกหรือ ไอ พี โอ ในสหรัฐ โดยบริษัทวางแผนที่จะเสนอขายตราสารหุ้น เอ ดี เอส จำนวน สิบเจ็ดจุดห้า ล้านหุ้น ในราคาตราสารหุ้นละ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ โดยแต่ละ เอ ดี เอส จะเท่ากับหุ้นสามัญของ Zeekr จำนวน สิบ หุ้น ทั้งนี้เอกสาร filing ระบุว่า Zeekr จะมีมูลค่าตลาดประมาณ ห้าจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ที่ระดับสูงสุดของช่วงราคาเสนอขายหุ้นดังกล่าว ราคากาแฟโรบัสต้าระหว่างประเทศพุ่งแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในกรุงลอนดอนพุ่งทะลุ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อตันในช่วงปลายเดือนเมษายน และแม้หลังจากนั้นราคากาแฟโรบัสต้าจะชะลอตัวลง แต่ก็ยังสูงกว่าเมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา โดยถูกกดดันจากสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย การบริโภคกาแฟที่เพิ่มสูงขึ้นในเอเชีย และเกษตรกรเวียดนามหันไปปลูกทุเรียน เนื่องจากเป็นผลไม้ราคาสูงที่ได้รับความนิยมในจีนอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ช่วงนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เรามาดูเรื่องของตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม เดือนนี้จะมีหุ้นตัวไหนบ้างที่เป็นหุ้นเด่นประจำเดือนนะ รวมถึง top pick ด้วย ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ สำหรับตัว top pick ที่เราเลือกไว้ในกลุ่มเทคโนโลยีนี่เรามองตัวไหนเอาไว้บ้างคะ
ค่ะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยเอ่ออยากจะแนะนำเป็นในส่วนของหุ้นที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในส่วนของที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีอย่างเอ่อทั่วไปอ่าอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องยอมรับว่ากว่าจะฟื้นเนี่ยตามภาพน่าจะเป็นครึ่งหลังมากกว่านะคะ
อือฮึ อ๋อ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยเลยอยากจะให้เป็นในส่วนของตัว Advance
อา
อ่ะ
ค่ะ
Advance เพราะว่าจริงๆในเรื่องของตัว Microsoft หรืออะไรก็ตามเนี่ยเกี่ยวกับเอ่อ Cloud Data Center อะไรตรงนี้นะคะเอ่อ เอ ไอ ทั้งหลายเนี่ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยของ Advance เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเดินหน้าเพื่อจะเอ่อ support สำหรับในเรื่องของตัวเอ่อความคืบหน้าทางด้านเทคโนโลยีตรงนี้นะคะแล้วก็เอ่อในส่วนของตัว Advance เองเนี่ยจากงบที่ออกมาเองได้ในเรื่องของตัวเอ่อการเอ่อเรียกได้ว่าผู้ใช้นะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเอ่อนักท่องเที่ยวเองที่เข้ามานะคะตรงนี้ก็ในเรื่องของตัวซิมที่เป็น postpaid เองนะคะเอ่อ prepaid เนี่ยก็ขายได้ค่อนข้างดีแล้วก็หลังจากที่เรียกได้ว่าเหลือกันอยู่สองเจ้าเนี่ยตรงนี้ในแง่ของตัว อาร์ พี ยู เองเนี่ยก็เห็นการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วหลังจากที่รับในเรื่องของตัว Triple T Broadband เนี่ยเข้ามาเต็มไตรมาสด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยมองว่าเป็นส่วนที่จะช่วยขยายนะคะในเรื่องของตัวเอ่อการให้บริการนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว Subscriber ที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะแบบเท่าตัวเนี่ยในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยก็น่าจะผลักดันในภาพข้างหน้าของตัว Advance เองแล้วก็ถ้าไปดูในแง่ของตัวราคานะคะที่ลงไปต่ำกว่าสองร้อยอยู่แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หลายๆคนอาจจะต้องมองว่าเฮ้ยนี่มันเป็นโอกาสแล้วหรือเปล่านะคะก็เริ่มเด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เบรกในส่วนของเอ่อตัว trend line นะคะตรงนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันสำหรับ Advance ก็ถือว่าลงมาเป็นจังหวะในการที่จะเข้าซื้ออยู่นะคะก็จริงๆในแง่ของตัวราคาพื้นฐานเนี่ยทางฟิลิปเองเนี่ยทำอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะก็มีการปรับราคาขึ้นมาหลังจากที่งบออกมาค่อนข้างดีนะคะกว่าที่ตลาดคาดเลยทีเดียวก็เกือบทุกเจ้าเนี่ยก็คือออกมาดีกว่านี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยมองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการที่จะเข้าซื้อได้เหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะในส่วนของตัว Advance นะคะก็ มองนะคะสำหรับสั้นๆเองเนี่ยสองร้อย สิบ หก บาทนะคะ ก่อนในเบื้องต้นนะคะสำหรับเป้านะคะ แล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยอาจจะลุ้นไปแถวระดับประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะคะสำหรับในส่วนของตัว Advance
ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นตัว top pick ในกลุ่มเทคโนโลยีใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายต่างๆของภาครัฐใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ ในกลุ่มนี้เรามองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆเนี่ยมองว่าในเรื่องของตัว นโยบายต่างๆนะคะก็ยังเห็นในคือถึงแม้ว่าในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะในในเรื่องของค่าครองชีพหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยตอนนี้ก็จะเริ่มมีภาพที่ว่าโอเคก็ช่วยช่วยไม่ได้เต็มที่เท่ากับเมื่อก่อนต้องมีขยับขึ้นราคามาบ้างหรือว่าอะไรตรงนี้นะคะแต่ว่าก็ยังถือว่าน่าจะยังพอช่วยอยู่บ้างในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าในแง่ของตัวการบริโภคนะคะก็ยังยังยังพอจะได้บ้างอยู่นะคะแล้วก็ประกอบกับ ตัวนี้เองเนี่ยก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยได้ในเรื่องของตัวภาพท่องเที่ยวมาด้วยนะคะก็เกี่ยวเนื่องกันมาด้วยนะคะก็น่าจะทำให้เห็นในส่วนของตัวค้าปลีกอย่างตัว ซี พี Extra นะคะน่าจะ มีโอกาสเห็นภาพของการปรับตัวขึ้นมาได้นะคะจากในเรื่องของตัว Same Store Sales Growth เองที่จะ ค่อนข้างเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาได้ต่อนะคะแล้วก็ในเรื่องของการปรับโครงสร้างอะไรต่างๆของเขาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็เลย ทำให้ภาพในส่วนของตัว ซี พี Extra หรือว่า Makro เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะค่อยๆขยับขึ้นมานะคะเอ่อเราก็มองนะคะว่ามีโอกาสลุ้นขึ้นไปนะคะแถวระดับประมาณเอ่อสามสิบสี่ สามสิบห้า บาทนะคะแล้วก็ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะไฮเดิมที่เคยทำไว้ในช่วงประมาณเดือนสิงหาของปีที่แล้วนะคะก็น่าลุ้นนะคะเพราะว่าทำรูปแบบคล้ายๆเป็น Cup and Handle เหมือนกันนะคะตรงนี้ก็ มองในส่วนของ ซี พี Extra นะคะเป็นโอกาสในการที่จะ เข้าซื้ออยู่ค่ะ
ค่ะ ตัว ซี พี Extra นี่ได้โอกาสในเรื่องของการบริโภคด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการบริโภคด้วยนะคะในเรื่องของตัวพอนโยบายภาครัฐมาตรงนี้เนี่ยเอ่อแล้วก็ในเรื่องของตัวงบประมาณแน่นอนว่าเอ่อการผลักดันในเรื่องของตัวเอ่องบประมาณต่างๆเนี่ยเข้าไปนะคะในกระทรวงต่างๆเองหรือว่าอะไรตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเอ่อน่าจะไปหนุนเหมือนกันนะคะในเรื่องของตัวการบริโภคหรือว่าการใช้จ่ายรวมถึงเอ่อถ้าจะมองในเรื่องของตัว
อ่าเป็นขานี้ด้วย ค่ะ อือฮึ
Digital Wallet ในช่วงปลายปีนะคะก็ก็น่าจะได้ส่วนหนึ่งถึงแม้จะไม่ได้ทางตรงแต่ก็เป็นทางอ้อมละกันต้องบอกว่าตรงนี้นะคะ
ค่ะ อ่าฮะนะคะ และถ้าหากว่าตัวที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคโดยตรงนี่เรามีตัวอื่นๆเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ค่ะก็ถ้ามองในแง่ของตัวการบริโภคโดยตรงนะคะช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับ หุ้นอย่าง ตัวเบทาโกนะคะเบทาโกเนี่ยซึ่งเป็นในส่วนของขายอาหารเนาะหมูนะคะ
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
เอ่ออย่างที่ทราบเบทาโกหมูไก่นะคะแล้วก็เอ่อในแง่ของการบริโภคเนี่ยเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดนะคะว่าเอ่อตั้งแต่มาในช่วงของตัวไตรมาสหนึ่งต่อเนื่องมาไตรมาสสองนะคะก็เอ่อมีการบริโภคที่อุปสงค์ค่อนค่อนข้างเยอะนะคะในประเทศเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นการบริโภคในประเทศนะคะแล้วก็ในแง่ของตัวราคาหมูที่มีการฟื้นตัวขึ้นมามันก็หนุนในเรื่องของตัวราคาขายของในส่วนของตัวเบทาโกนะคะในแง่ของต้นทุนอาหารสัตว์ที่ ปรับตัวลดลงมานะคะตรงนี้ก็คิดว่า เป็นแรงหนุนนะคะทำให้ในเรื่องของตัว ตรงนี้เนี่ยราคาก็ขยับขึ้นมานะคะอันนี้ก็ลุ้นๆว่าถ้าเบรกในส่วนของตัวไฮเดิมนะโซนแถวระดับประมาณสัก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดนะคะแถวๆนั้นเนี่ยก็น่าลุ้นต่อแถวระดับประมาณยี่สิบหกบาทนะคะอันนี้ก็ภาพค่อนข้างชัดเหมือนกันสำหรับ
ค่ะ
ราคาหมูเองราคาไก่เองที่ฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับเรา Money Today กันต่อค่ะ มีกิจกรรมน่าสนใจมาฝากกันนะคะในเรื่องการสัมมนาเสริมสร้างความรู้กันค่ะ
ค่ะ
กับทางการเงินธนาคารนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมการสัมมนาค่ะ Future Bank ธนาคารยุคหน้าลูกค้าได้อะไรค่ะวารสารการเงินธนาคารค่ะจัดงานสัมมนาหัวข้อ Future Bank ธนาคารยุคหน้าลูกค้าได้อะไร จัดในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ เวทีกลาง งานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบสี่ MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ Bangkok Challenger สองถึงสาม Impact เมืองทองธานีค่ะ เพื่อหาคำตอบความเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ลูกค้าจะได้สัมผัสจากการก้าวไปสู่ Future Bank ของอุตสาหกรรมธนาคาร สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินแบบดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ ซึ่งงานนี้นะคะจะมีผู้บริหารร่วมเวทีสัมมนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอรพงษ์เทียนเงิน ผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าที่บริหาร กลุ่มงานเทคโนโลยีธนาคารไทยพาณิชย์ และคุณแซมตันสกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มงานนวัตกรรมดิจิทัลและข้อมูล กลุ่มสนับสนุนธุรกิจด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และดิจิทัล ธนาคารกรุงศรี และกรรมการผู้จัดการบริษัทกรุงศรีฟินโนเวทจำกัด รวมไปถึงดรทัศพงศ์พงษ์ถาวรกมลค่ะ Managing Director กสิกร Business Technology Group หรือว่า เค บี ที จี คุณผู้ชมสนใจนะคะ เข้าฟังสัมมนาครั้งนี้ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเพื่อลงทะเบียนได้เลยค่ะ
สามารถไปร่วมฟังได้นะคะกำหนดอนาคตสำหรับ Future Bank ในเรื่องของการดูว่าลูกค้านั้นจะได้อะไรจากอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะวางแผนนะคะ เรื่องราวของการส่งต่อความมั่งคั่ง หรือว่าส่งต่อมรดกค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิต ส่งแคมเปญ Shield Life ประกันชีวิต ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปค่ะคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนกล่าวว่า Shield Life ประกันชีวิตจะเป็นตัวช่วยให้คุณเบาใจด้วยการสร้างและส่งต่อมรดกให้ครอบครัว เป็นตัวช่วยสภาพคล่องทางการเงิน หรือเป็นทุนการศึกษา ทุนเริ่มต้นทำธุรกิจ ตัวช่วยผ่อนภาระหนี้สินไม่ทิ้งภาระให้กับใคร เริ่มต้นวางแผนการสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้คนที่คุณรัก ที่คุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุและเจ็บป่วย ด้วยแบบประกันชีวิตที่คุณเลือกได้ ทั้งประกันชีวิตแบบตลอดชีพหรือว่า Whole Life ประกันชีวิตแบบคุ้มครองภายในระยะเวลาหรือเทอม หรือประกันชีวิตแบบ Universal Life เลือกจ่ายเบี้ยแบบชิลๆและแบบสั้นหรือแบบยาว วงเงินคุ้มครองที่เลือกได้ตามความต้องการค่ะ และเบี้ยประกันภัยยังสามารถนำไปใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้อีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์แคมเปญ Shield Life ประกันชีวิตจากเมืองไทยประกันชีวิต สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทรไปที่ หนึ่งเจ็ดหกหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือติดต่อตัวแทนจากเมืองไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ สาขาธนาคารกสิกรไทย หรือสาขาของธนาคาร Land and House ได้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่น่าสนใจนะคะ จากทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ รูปแบบในการเลือกประกันเองค่อนข้างจะหลากหลาย รวมถึงพรีเซนเตอร์เองก็เรียกว่าสร้างความมั่นใจได้เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ